สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาแกะกล่อง แกะกล่องไอ้ ตัวเครื่องกระดาษทรายนะครับ อันนี้ วางไว้นานฝุ่นเคอะหมด นะครับผม เดี๋ยวมาแกะกันเลย รีวิวนี้ซื้อมาใหม่ ลองยี่ห้ออื่นนะครับ ลองไปทุกยี่ห้อ ถ้ามีโอกาส ได้ซื้อ นะครับ โอกาส ได้ลองได้ใช้แล้วก็เอามาบอกต่อ ตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะครับผม ยี่ห้อ BERALA นะครับตัวนี้ เขามีอะไร ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มาตรฐานอุตสาหกรรม ไอ เอส โอ นะครับ หนึ่งหมื่นรอบ แกะกันเลย อ๋อ โวลเตจ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์ power หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ หนึ่งหมื่นรอบต่อนาที กระดาษเก้าสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดมิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ แกะเลย ข้างในก็มีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็คู่มือ แล้วก็แถมกระดาษ กระดาษทรายมาแผ่นหนึ่ง กระดาษขัดไม้ แปดสิบอันนี้คู่มือนะครับ ถือว่าได้มาตรฐาน นะครับได้มาตรฐานนิดนึง ความคงทนนี่ก็ต้องลองใช้ แต่ตัวเก่ามันไม่ทน มีเพิ่มเติมนิดนึง ซื้อกับร้านนี้ดีนะครับ เขามี บิลเงินสด มาให้ด้วย ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ค่าขนส่งต่างหากนะครับ ก็ถือว่าดีครับ มีบิลให้ด้วย ก็มาแกะกันเลยนะครับผม สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ กด ตัวเก่า ตัวเก่าสวิตช์อยู่ตรงนี้ หนักกว่าครับ แต่ก็พอๆกัน เท่าๆกัน ความหนัก นี่เป็นยาง นี่เป็นยางนะครับ อันนี้เป็นพลาสติก พลาสติกยางแข็งกว่า ตัวนี้หนืดกว่า นี่ก็ที่ล็อกเหมือนกันครับ ที่ล็อกเหมือนกัน เอาจากตัวนี้มาใส่เลย สี โอเค ก็ ลองดูครับ ใส่ดู อืม ไม่ถึงนะครับ ตัวไอ้นี่จะสูงกว่า เพราะมันยังใหม่ อันนี้มันยังใหม่ ตัวเก่ามัน ตรงนี้นะมันบางหมดละ ก็คงจะใส่แบบนี้ สายไฟ สายไฟยาวครับ สายไฟยาวประมาณเกือบสองเมตร เกือบ ประมาณเมตรแปดสิบ โอ้ เสียง เสียง หวานหวาน อืม ชอบชอบชอบ แรงกว่าครับ แรงกว่า แรงกว่า มาลองกันเลย อืม สุดยอด แรงกว่าเยอะ <laughs> เฮ้อ โอเคครับผม ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับผม ก็ ถือว่าโอเคนะครับ แรง ก็เดี๋ยวผม ฝากลิงก์ไว้ ใครสนใจก็คลิกเข้าไปซื้อได้นะครับ ที่ ที่ในคอมเมนต์นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ